นะครับคุยกันน้อยคุยเฉพาะกิจเฉพาะการจริงๆนะครับทุกท่านไม่ได้คุยกันพร่ำเพรื่อ มีเหตุจำเป็นอะไรผมถึงจะบอกลุงแค่นั้นเอง เพราะนั้น ความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกเหมือนเอ๊ะลุงกับทนายสมเกียรติห่างๆกันหรือเปล่าไม่ครับ ไม่ห่างหรอกครับคนเป็นทนายความกับลูกความมันต้องคุยกันอยู่แล้วนะครับป้าแตนผมก็คุยอยู่ แล้วก็ขอบคุณน้องชิด นะครับขอบคุณ YouTube ทุกคนที่เข้าใจผมนะครับที่บอกว่า จริงๆแล้วทนายสมเกียรติเป็นคนที่ห่วงลุงมากที่สุดคนหนึ่งถึงแม้ปากผมจะ พูดจาอะไรไปเมื่อวานนี้แล้วก็มีความรู้สึกหลายคนบอกทำไมทนายสมเกียรติต้องพูดขนาดนั้น ผมยอมนะครับผมยอมให้คน หนึ่งพัน คน หนึ่งหมื่น คนเกลียดผม เกลียดผมไม่ชอบผม นะครับแต่ถ้ามันสามารถทำให้ลูกความผมตาสว่าง ถ้ามันสามารถทำให้ลูกความผมมีสติในการป้องกันตัวเองและไม่ต้องไปติดตารางได้ คุ้มค่ากับการแลกครับ ท่านไม่ต้องรักผมหรอกครับทุกคนไม่ต้องรักผม เพียงแต่ถ้าท่านรักลุงพลท่านต้องฟังทนายสมเกียรติพูดว่าฟังดีๆฟังมีสติ นะครับผมรักครอบครัวเขาเขาผมมีความรู้สึกห่วงใยลูกเขา การนำเสนอของแต่ละคนอาจจะมีลีลาไม่เหมือนกันอย่างเช่นพี่มุนี แต่สำหรับผมแล้ว ขอแบบตรงๆแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องปากหวานก้นเปรี้ยวอะไรผมไม่เอาผมเอาแบบนี้ตรงๆท่านไม่ต้องรักผมหรอกครับ ท่านรักลุงท่านฟังผมดีกว่า และสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนั้นอยู่บนพื้นฐานของความจริง อยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมและก็ต้องการให้ลุงได้รับทราบความรู้สึก ของคนทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์ คนทุกคนที่เป็น เอฟ ซี คนทุกคนที่เป็นทนาย ทุกคนบอกว่าทุกคนบอกว่าลุงพลกดดัน ลุงพลน่าสงสาร สงสารทุกคนครับน่าสงสารทุกคน เหนื่อยทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นแนวร่วมกันเราต้องน้อมรับฟัง ลุงพลไม่ได้เหนื่อยคนเดียวหรอกครับเชื่อผมเถอะที่ผมป่วยไปสองวันก็ตรงนั้นรับโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องนาไม่ได้นอนเลย นะครับผมก็ถามหลายคนว่าทำไมไม่โทรไปบอกลุงโดยตรง ส่วนหนึ่งก็อาจจะบอกลุงไม่รับสายส่วนหนึ่งก็บอกว่า ไม่มีเบอร์แล้วฝากบอกทนายสมเกียรติไปบอกลุงดีกว่าอะไรเงี้ยอยากให้ลุงรับรู้ป้ารับรู้นะครับมีคนรักและห่วงลุงเป็นหมื่นๆคนแสนๆคน นะครับผมก็อยู่หนึ่งในนั้นโดยเฉพาะผมมีหน้าที่พ่วงด้วย นะครับ ผมอยากจะบอกลุงว่าแม้ใครจะเกลียดผม แต่ถ้าเกิดมีใครมายั่วยุให้ลุงกับผมโกรธกัน มันสุดแล้วแต่ลุงครับ นะครับผมไม่มีสิทธิ์ไปโกรธลุงผมมีแต่มีความรู้สึกว่าผมอาจจะ เอ่อต้องอบรมในลักษณะเรื่องข้อกฎหมายหรือข้อพึงปฏิบัติผมก็บอกไปแล้วในข้อพึงปฏิบัติกับข้อห้าม นะครับ วันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะสมเกียรติแรงไปยอมรับว่าแรงครับ นะครับเพียงแต่อยากจะให้ความแรงของผมนั้นเข้าไปถึงหัวใจของลุงก็แล้วกัน นะครับ อย่า อย่าเขาเรียกอะไรอย่ารักจนกระทั่ง พาลุงไปเข้าตารางนะครับ รักแล้วต้องมีเหตุผลด้วยนะครับผมเป็นผู้ใหญ่เพียงพอนะครับ นะครับทุกท่านครับ ผมจะรักลุงในลักษณะที่ พาลุงให้ไปตลอดรอดฝั่งครับจะไม่พาลุงเข้าเหวเด็ดขาดลงเหว นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดเอาไว้เพราะผมไม่อยากจะให้ มีใครมาแสดงความคิดเห็น มีใครมายุยง ยุยงปลุกปั่น หรือมีการมายิงสัญญาณผมนะครับผมก็เลยใช้วิธีการอัดเป็นคลิปวีโอแล้วกัน ด้วยความปรารถนาดีนะครับลุงป้าครับ นะครับผมยังเป็นทนายของลุงเสมอตราบที่ ลุงคิดว่าผมเป็นทนายและผมยังเป็นเพื่อนลุงเสมอ นะครับตราบที่ลุงยังคิดว่าผมเป็นเพื่อน นะครับและในฐานะหนึ่งคือลุงเป็นนายจ้าง นะครับผมเป็นลูกจ้างผมก็ต้องทำงานให้ท่านคุ้มค่ากับเงินที่รับมานะครับ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดผมพูดผิดไม่ถูกใจล่วงเกินก้าวล่วง และอาจจะทำลายจิตใจใครบางคนไปผมกราบขอขมา